สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
Happy New Year ปีใหม่
วันนี้ก็มีไส้กรอกอิสานนะครับผม อันนี้ก็เป็นไส้กรอกเหนือ
ใส่
ไส้อั่ว
ไส้อั่วสิ
บ้านเราเรียกว่าไส้อั่วนะครับผมไส้อั่วสมุนไพรนะครับ
ไส้อั่ว
มีหมูล้วนๆเลยนะครับ
กลิ่นนี่คือแบบตีขึ้นมาโดนจมูกแบบเนี่ย
อะไรตี
กลิ่นมาไงกลิ่นเป็นแบบของข่าตะไคร้ไง
ชอบอย่างเงี้ย ที่มันมี ขิงข่าตะไคร้แล้วก็แบบรสชาติแบบเข้มข้นนะครับคุณผู้ชม
เขายัดเต็มเลย
อันนี้คืออร่อยมากไส้อั่วบ้านเราทางภาคเหนือนะครับผม และนี่ก็เป็นไส้กรอกพริกแกงนะครับผม อันนี้มีเปรี้ยวด้วยหมูเปรี้ยว มาเดี๋ยวเรามากินกันเลย แต่จริงๆผมอยากกินอันนี้ นี่
ผมว่า ดูแบบดูง่ายๆนะอันไหนอร่อยไม่อร่อยผมว่าดูที่สีถ้าสีเข้มอ่ะมันจะอร่อย
ก็ สมุนไพรจริงๆเห็นไหมอร่อยมาก มาครับคุณผู้ชม ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างเอ่ยคุณผู้ชมครับ ปีใหม่ พวกเราไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านนะครับผม
ติดบ้าน
กินอยู่บ้านครับสังสรรค์อยู่ที่บ้านก็พอเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็โควิด ก็มาอีกรอบนึงแล้วนะครับผมสายพันธุ์ใหม่ก็ติดง่ายเนาะก็ไม่อยากไปที่คนเยอะๆอร่อยนะเนี่ย
ข้าวเหนียวมากเลยเนี่ยไอ้
ลืมซื้อข้าวเหนียว ใครอยู่ ตังภาคเหนือได้ครับ มาครับผม
แพร่ว่าไอ้ แพร่เขาจะขายปะเจ้าอะ
นะ ที่ไหน
แพร่จังหวัดแพร่
มีหมดอะ
เขานิยมเหรอ
ลำปางเชียงใหม่แพร่อุตรดิตถ์ อีสานครับมี แต่รสชาติมันก็จะแตกต่างกันไป
เนี่ยเดี๋ยว ถ้านักศึกษาเนี่ยมันจะไปแพร่
นี่กับพริก
อันนี้อย่างว่าไอ้
ไส้กรอกหมู ข้าวหมูเปรี้ยว
สีแตกกระตั้งแล้ว โอ้โห
เป็นไงหิวน้ำ
สะอึกเผ็ดพริก
<laughs> อันนี้นุ่ม
อารมณ์ไม่ค่อยแหนมอะตัวเนี้ย
ต้องทุบหลังทุกคนเนาะ
สายกับทุบหลัง
สะอึกแบบนี้ต้องทุบหลัง
แล้วสะอึกแรงด้วย
เราอั้นได้ไหม
อันกับสมัครก็มา
ก็แบบกำลังจะสะอึกสะอึกเราอั้นไว้อย่างเงี้ย
แต่มันจะเป็นประมาณ 4-5 ทีแค่นั้นแล้วก็หายไป
แบบ <laughs>
จริง แต่หลายคนเขาก็เป็นนะ
ไหน ผักอยู่ตรงนั้นไม่ได้กินผักเลยทุกคนเอาไส้อั่วไหมตรงนี้
ถึง
ขิงแม่ค้าก็ให้มาน้อยเหลือเกิน <laughs> เพียๆตะลึมตะลือมาเจอรสชาติแบบนี้ตื่นเลยทุกคน
อันนี้มีวุ้นเส้นด้วยนะ
เจ้านี้เขาทำอร่อย
กลิ่นอันนี้แรงสุดเลย
มันไม่นี่ มันไม่แข็ง
แล้วกรอบด้วยไอ้ตรงก็อะไรมาทำมันไส้เหรอเสีย ไส้เป็นไส้
ใต้คน ใต้คนไง
ล่ามเอาใส่คนมาทำ
มันจะเหนียวนุ่ม
ไส้คนนี่มีไขมันมีครบทุกอย่าง
ใช่ อันนี้นี่ ที่เราบอกกินข้าวก่อนนะทุกคน มีอันนี้ด้วยนะอะไรนะ เนี่ย
ที่มันกรอบๆอ่ะแล้วก็ใส่ยำอ่ะ
ใช่
มีอันเดียวเหรอ
เขาแถมอันเดียวพี่ก็ลืมมา
<laughs>
อันนี้ไม้แถม
มันเป็นเหมือนพวก เครื่องยำอ่ะ มีปูอัดมีอะไรด้วย
อันนี้อร่อยลืมมาครับทุกคน เนี่ย
รอบที่แล้วกินแต่รอบอันเนี้ยกินแต่อันเนี้ยรอบที่แล้วจำได้
วันนี้ผมเลยซื้อมาแต่พริกแกง กับข้าวเปรี้ยวกับไม่เปรี้ยว
พริกแกงก็อร่อยนะ
ลืม อร่อยดิพี่ชอบ
พริกแกงหอม
พริกแกงกับอันนี้ลืมไปว่ามันมีรสชาติแบบนี้
ใช่
เขาแถมมาไม้เดียว
แล้วก็อีกอันนึงก็วุ้นเส้นไหมรอบที่แล้ว
อือฮึ เนี่ย พลาดเลยครับ วุ้นเส้นมันจืดครับผม สำหรับเด็กเลยแม่มา
แล้วเวลามันแบบเวลามันร้อนๆเนี่ยกินอย่างยากวุ้นเส้น
แต่เขาให้กินร้อนๆนะมันจะอร่อยเนี่ย ย่างมาก็ร้อนๆเลยกัดปั๊บ นุ่ม ละมุน
เปลี่ยนเป็นแผลหมด
โอ้โห ไส้อั่ว
ยาวซะเหลือเกิน
กิโลละ140
คุ้มอยู่นะเพราะมันอร่อย
แล้วกินกับข้าวเหนียวทุกคน ไส้อั่ว
พริกเผ็ดจังเลย
พริกไง
นี่ขี้หนูอะ
อ้าวพริกหน้าแล้ง ตอนนั้นเจอพริกไม่น่าแล้งไงไม่เผ็ด
จืดแล้วนะ
ตอนนี้จืดตอนนี้แล้งแล้วครับผมพริกเริ่มมีความเผ็ด <laughs> กินเยอะไม่ได้พริกตอนเนี้ยเผ็ดมาก ยิ่งแก่ยิ่งเผ็ด กะหล่ำเขาให้มาเยอะ เป็นถุงเลย ว้าวติดมา2 เม็ด <laughs>
โอ้เผ็ด นี่กับสลัดมันจะเข้าไหมเนี่ย
ได้หมดแล้วผัก เมื่อคืน เพื่อนมาครับผม พูดเยอะไปหน่อย เหล็กบาดเหล็กไอ้เป็นแผลเต็มปากเลย พูดไม่หยุดไงมันขูดเหล็กขูด
เพื่อนมาไงนานๆทีพูดมันไปหน่อย
<laughs>
โอ๊ย กัดมือ
เห็นไหมเป็นกรรมทุกคนว่าผมอ่ะ
เง็ดเลย
ใครว่าผมนี่ เป็นกรรมนะ นะ
มันกัดจริงเหรอ โหกัดโดนนิ้ว มันเผ็ดจริงเหรอมันเผ็ดอะไร
ขิงก็เผ็ด
เผ็ดแบบเผ็ดร้อนอ่ะ
พริกก็เผ็ด เผ็ดในนี้
แต่อันนี้อร่อยสุดละ
ต้องกินร้อนๆกว่านี้ อันนี้มันเย็นเนี่ย ต้องกินร้อนๆแล้วมันแบบมันหมูมันจะไม่กระด้าง
กัดเข้าไปนี่คือ
ใช่
ทูบแบบมันออกมาเลย
ลูกชิ้นไส้กรอกอย่างนี้มันต้องกินร้อนๆจะอร่อย ข้าวเหนียวอุ่นๆอะไรเงี้ยแต่ร้อนเกินต้องกินไม่ได้ลวกลิ้น
ฟันไปหมดอะทั้งลิ้นทั้งฟันอะ
ปีหนึ่งผ่านมาเร็วมากเลยนะทุกคน
น้ำหนักก็ขึ้นเร็วเหมือนกัน เร็วจัง มาถึงพี่เกมไหม มาถึงพี่เกม
พี่ไม่ค่อยขึ้นเท่าเดิม
ใช่เหรอ
ผมคุมน้ำหนักนะทุกคน ถ้าขึ้นมาปุ๊บผมก็ออกกำลังกายหนักหน่อย หรือไม่งั้นก็ ลดข้าวเย็นเลย จะประคองไว้อยู่ที่ประมาณ55ประมาณเนี้ย
ใช่
ใช่55ถ้าเคยไป60นะหน้าบวมครับ
รู้สึกว่าปีที่แล้วพี่เกมจะหน้าเล็กกว่านี้
ปีแล้วมันยังผอมอยู่
ปีแล้วนะครับทรงเกาหลีอะเดฟ ทรงเดฟ <laughs> ตอนนี้ทรงนักธุรกิจ พันล้าน
ใช่ธุรกิจ10 บาท คนละไม้
จ้างซื้อ มาจากไหนพี่เกม
ตลาด
ตลาดบ้านเราอ่ะ ตลาดบ้านเราอ่ะ
สีสูบนู่น บ้านเรามีไหน
ผักกาดไม่ลดนะ
จับใส่ปักจับใส่ปักนะ ยุ่มเข้า ยุ่มใส่ปัก
ถ้าเขาทำอย่างที่ เขาบอกว่ามันเหมือนแบบ จับกัดได้อันนี้มันแบบ กินหน่อยมันจับยาก
มันฟูนะ
ใช่
ขิง
ลองสลัดดู อุ้ยอุ้ยอุ้ย อาจจะเข้ากันนั่นแหละ
อร่อยหมดแหละผักอ่ะ ตอนนี้ก็อิ่มเรียบร้อยนะก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พบเจอกับผมและน้องในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่แน่พี่เกมอาจจะเปิดวาร์ปให้ FC มาหาบ้านก็ได้